ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Keeway ในการเดินหน้าบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ด้วยการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จำนวน สี่ รุ่น ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Keeway ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงนโยบาย พร้อมทั้งแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ สอง รุ่นแรกของปีนี้ นั่นก็คือ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Victoria สองร้อย โดย Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นมันคือแฟชั่นสกูตเตอร์หรือแฟชั่น เอ ที เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มีสีสีให้เลือกครับก็คือสีแดง ฟ้า ขาว และดำ เปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคาพิเศษ ห้าร้อย คันแรกอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นการจองผ่านออนไลน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปครับ พิธีการแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นด้วยการเชิญ คุณธนชาติธนาดำรงศักดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม ไบค์ มอเตอร์เซล จำกัด ได้ออกมาแถลงถึงนโยบาย และภาพรวมของตลาดมอเตอร์ไซค์ในปีนี้ ว่า Keeway นั้นมีทิศทางไปในแนวทางไหน โดย Keeway ได้มีการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ จำนวน สี่ รุ่น รุ่นแรกก็คือแฟชั่นออโตเมติกหรือแฟชั่นสกูตเตอร์ ซึ่ง Keeway ก็ได้เปิดตัว Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ กันในวันนี้ พร้อมด้วยพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นที่สอง นั่นก็คือ Victoria สองร้อย ดูจากภาพนี้แล้วทุกท่านจะเห็นว่ายังมีอีกสองรุ่นตามมาในปีนี้ครับ ภาพที่สามมีการระบุอย่างชัดเจนว่ามันคือ Sport Premium Scooter หรือ Sport Premium เอ ที ซึ่งยังไม่ทราบได้ครับว่าจะเป็นรุ่นอะไร และมีขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่ ส่วนรุ่นที่สี่ ทางขวามือมีเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถาม บอกว่ามันคือ niche ซึ่งก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์เฉพาะกลุ่ม อาจจะเป็นแนวทางของสปอร์ตหรือ cruiser จะเปิดตัวเมื่อไหร่ รุ่นอะไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ ทางด้าน Benelli ก็มีแผนจะเปิดตัวสินค้าใหม่ในปีนี้จำนวน สอง รุ่น ประกอบไปด้วย Adventure Touring รุ่นใหญ่ รุ่นที่สอง กับเครื่องหมาย question mark ยังไม่ระบุครับว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ประเภทไหน เพียงแค่ว่ามันคือมอเตอร์ไซค์เฉพาะกลุ่ม Niche Market และทางคุณธนชาติยังได้มีการทิ้งท้ายไว้ครับว่าอาจจะมีรุ่นที่สาม ในกลุ่ม Big Bike ตามมาในปีนี้ คุณธนชาติได้มีการสรุปภาพรวมของตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ในกลุ่มของออโตเมติกทุกคลาสทุกขนาด ซี ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า กลุ่มด้วยกันครับ มียอดขายรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย คัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มแฟชั่น เอ ที หรือแฟชั่นสกูตเตอร์ มียอดจดทะเบียนสูงสุดอันดับที่หนึ่งครับ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คัน อันดับ สอง อยู่ในกลุ่มของ Premium เอ ที หรือ Premium Scooter มีตัวเลขการจดทะเบียนปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คัน กลุ่มที่ สาม Classic เอ ที หรือ Classic Scooter ปีที่แล้วมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน คัน กลุ่มที่ สี่ ครับเป็นกลุ่ม Sport เอ ที หนึ่งแสนสามหมื่น คัน และกลุ่มที่ ห้า เป็นกลุ่ม Big Scooter ปีที่แล้วมียอดขายทั้งสิ้นประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน คราวนี้เรามาลองดูทีละกลุ่มครับ เริ่มจากกลุ่มคลาสสิกกันก่อน อักษรย่อตัวแรกก็คือ Grand Filano Hybrid ปีที่แล้วมียอดขายประมาณ เก้าหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า คัน อันดับ สอง อันดับ สาม เป็นของ Vespa อันดับ สี่ เป็นของ Lambretta ขณะที่คลาสสิกอันดับที่ ห้า Keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ที่เปิดตัวไปเมื่อกลางปีที่แล้วทำยอดขายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คัน และก็คาดว่าเป้าหมายที่วางไว้ หนึ่งพันห้าร้อย คัน จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้คงได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับกลุ่มพรีเมียมสกูตเตอร์ ปีที่แล้วมียอดขายทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คัน คุณผู้ชมลองทายดูครับว่า อักษรย่อตัว P หมายถึงรุ่นอะไร อันดับหนึ่งครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน อันดับสองตัวย่อก็คือ D สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย คัน อันดับสามตัว N หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย คัน อันดับสี่ตัวย่อ A ห้าพันแปดร้อย คัน และอันดับที่ห้า Keeway Victoria สองร้อย ที่เปิดตัวในวันนี้จะเป็นตัวเลือกใหม่ในกลุ่มของ Premium เอ ที หรือ Premium Scooter ซึ่ง Keeway มีแผนจะเปิดราคาและเปิดให้จับจองกันในช่วงเดือนมีนาคมที่จะมาถึง มันคือ Premium Scooter ขนาด สองร้อย ซีซี ที่จะขอเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มนี้ โดยอาศัยเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซีซี บวกกับราคาค่าตัวที่ย่อมเยา ซึ่งทาง Keeway ก็มีความคาดหวังว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนไทย และในกลุ่มของแฟชั่นสกูตเตอร์ ซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ของ Keeway ในครั้งนี้กับการเปิดตัว Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ คอนเซปต์เดียวกันครับก็คืออาศัยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่กว่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เพื่อมาขอแชร์ส่วนแบ่งตลาดของตัวเอง โดยในกลุ่มนี้นะครับอักษรย่อตัว S ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าคือรุ่นอะไร ยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน คัน อันดับสองตัว F สองหมื่นเก้าพัน คัน อันดับสามตัว L สองหมื่นเก้าพัน คัน อันดับสี่ตัว F หกพันสามร้อย คัน และ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ กับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในราคาค่าตัว หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จะสามารถต่อสู้กับค่ายอื่นๆได้หรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันครับ และนี่ก็คือเป้าหมายของ Keeway Victoria สองร้อย ที่คาดหวังว่าในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมียอดขายทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดพัน คัน สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเรื่องของร้านผู้จำหน่าย ดีลเลอร์ และศูนย์บริการนั้น ทาง Keeway ยืนยันครับว่า ขณะนี้ให้การครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย มีดีลเลอร์มากกว่า หกสิบ แห่ง และมี outlet อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง คุณผู้ชมที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้ครับ ที่ Facebook หรือเว็บไซต์ของ Keeway ว่าดีลเลอร์แต่ละแห่งนั้นอยู่ที่ไหนกันบ้าง พิธีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Keeway เริ่มด้วยการแนะนำเจ้า Victoria สองร้อย เป็นรุ่นแรกครับ มันคือสกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกที่อยู่ในกลุ่มของพรีเมียมสกูตเตอร์ รูปแบบดีไซน์มีความสวยงามเฉพาะตัวที่แตกต่าง ไม่เหมือนใคร นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Keeway ในการท้าชนกับทุกค่าย โดยเฉพาะค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น มีสีสีให้เลือกก็คือสีขาวส้ม ชมพูขาว เทา และก็ดำ โดย Keeway มีแผนจะเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการ ในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่จะมาถึง และวันนั้นจะมีการประกาศราคาอีกครั้งหนึ่งครับว่า มันจะมีค่าตัวเท่าไหร่ รุ่นที่สองที่มีการเปิดตัวก็คือ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ แฟชั่นสกูตเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่อาศัยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ไปต่อสู้กับแฟชั่นสกูตเตอร์ของค่ายอื่นขนาด หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี โดย Keeway เปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เปิดให้จับจองทางออนไลน์ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ห้าร้อย คันแรก ราคาพิเศษครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์คุณธนชาติ ธนาดำรงศักดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม ไบค์ มอเตอร์เซล จำกัด กล่าวไว้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัวสินค้าใหม่ของบริษัท Benelli Keeway ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราเปิดตัวพร้อมกันถึง สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็นรุ่นสกูตเตอร์นะครับ automatic ในกลุ่มพรีเมียมนะครับ ซึ่งก็ได้แก่รุ่น Victoria สองร้อย นะครับ เราเปิดตัวพร้อมกันถึง สี่ สีนะครับ พิกัด สองร้อย ซีซี นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ได้แก่รุ่นตัว Shiny หนึ่งห้าศูนย์ เป็นรุ่นสกูตเตอร์ในกลุ่มแฟชั่นสกูตเตอร์นะครับ หรือที่เราเรียกว่า City Scooter นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราเปิดตัวพร้อมแถลงนโยบายประจำปีนะครับ ปีนี้เราจะได้เห็นอะไรดีๆจาก Keeway นะครับ ซึ่งเราแบ่งตลาดสกูตเตอร์ automatic นะครับ ที่เรามีมุมมองในแง่บวก ว่าปีนี้เราจะทำตลาดพร้อมกันถึง สี่ โซนนะครับ สี่ segment ในกลุ่ม automatic สำหรับเป้าหมายในปีนี้ Keeway มีมุมมองในเชิงบวกนะครับ กับยอดจดทะเบียนของสกูตเตอร์โดยรวมในปีนี้ ซึ่งตัว Victoria สองร้อย เนี่ยทางค่าย Keeway ก็ตั้งความหวังเอาไว้ว่าเราจะสามารถทำส่วนแบ่งตลาดได้ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวม หรือเรามีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน คันต่อปีครับ เรื่องนโยบายของปีนี้นะครับ เราเน้นไปที่กิจกรรมที่เสริมสร้างประสบการณ์ตรงนะครับ ให้กับกลุ่ม user ของ Keeway นะครับเราเน้นไปเรื่องของการ ขับขี่ในระยะทางวิสัยที่ไกลมากขึ้นนะครับแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะอีกทั้งเราข้อมูลในการสื่อสารต่างๆ จะผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ของบริษัทและตัวแทนจำหน่ายที่ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยสำหรับเรื่องของศูนย์บริการนะครับและมาตรฐานในการบริการหลังการขายนะครับเรามีจุดรับบริการอยู่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ location ทั่วประเทศไทยนะครับก็หวังว่าทุกที่นะครับจะสามารถตอบโจทย์การบริการหลังการขายนะครับให้กับลูกค้าของ Keeway ของเราทุกคนอ๋อส่วนในฝั่งของ Benelli ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน ปีนี้เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในการเปิดตัวรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ถึง สอง รุ่น นะครับซึ่งเราก็มีมุมมองในเชิงบวกอีกเช่นกันกับตลาดในกลุ่มของ Adventure Touring ที่มี TRK นะครับเป็นสินค้าหลักของค่าย Benelli นะครับส่วน ซี ซี ที่สูงขึ้นก็จะมีการแนะนำเข้ามาในตลาดช่วงปลายปีนี้นะครับพร้อมกันกับเซอร์ไพรส์นะครับของอีกรุ่นหนึ่งจาก Big Bike ของ Benelli ครับ
นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Keeway ในการเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทยของเรา โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีแผนจะเปิดตัวทั้งหมด สี่ รุ่น นับเป็นค่ายแรกของวงการมอเตอร์ไซค์ที่มีการเปิดรถใหม่ในช่วงต้นปี ประเดิมด้วย Victoria สองร้อย และ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ โดย Victoria สองร้อย นั้นมันคือพรีเมียมสกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกที่มีความสวยงามลงตัวเป็นอย่างยิ่ง ชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี สองดวงบนล่าง กรอบไฟทรงหกเหลี่ยม มีไฟ ดี อาร์ แอล ตัว X ขวางกลางระหว่างไฟ แอล อี ดี บนและล่างครับ และจุดเด่นที่สำคัญของ Keeway Victoria สองร้อย ในครั้งนี้ก็คือ แผงกระจังหน้าดีไซน์ย้อนยุค ได้แรงบันดาลใจมาจากรถยนต์ Cadillac ซึ่งจุดนี้ผมคิดว่าเป็นความโดดเด่นที่โดนใจคนไทยอย่างแน่นอน จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ Eagle Emblem สัญลักษณ์บนบังโคลนหน้า รูปนกอินทรีสยายปีก ซึ่งโลโก้ของ Victoria ดั้งเดิมนั้น ก็คือโลโก้นกอินทรีสยายปีกครับ และทาง Keeway ได้จับมันมาเป็น emblem ที่โดดเด่น วางไว้บนบังโคลนด้านหน้า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งความจุ ยี่สิบเอ็ด ลิตร ถังน้ำมันนะครับอยู่ที่พักเท้าด้านล่าง ความจุ สิบ ลิตร เบาะนั่งสไตล์วินเทจ luxury ให้ความสวยงามหรูหรา สองตอนแยกส่วนระหว่างเบาะผู้ขับขี่และเบาะซ้อนท้าย ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมไฟฉุกเฉินที่โดดเด่น โดยส่วนตัวผมแล้วผมมีความชื่นชอบดีไซน์ของกระจังหน้ากับไฟหน้าและไฟท้ายเป็นอย่างยิ่ง พูดถึง Victoria แล้ว หลายคนคงยังไม่ทราบกันนะครับว่ามันคือชื่อแบรนด์มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหนึ่งของประเทศเยอรมนี มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาได้ ต้องเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างมากมาย ก่อนจะมีการยุติการผลิตลงไปอย่างน่าเสียดาย และวันนี้การกลับมาของ Victoria กับความร่วมมือของ Keeway จึงมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับว่า Victoria จากนี้ไปมันจะคือสัญลักษณ์ของสกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิกในกลุ่มพรีเมียม ซึ่งทาง Keeway ได้มีการวางแผนใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซีซี เพื่อมาต่อสู้กับคู่แข่งขันที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี มันให้กำลังสูงสุด สิบเอ็ดจุดห้าห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสอง นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบ ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังคู่ coil spring ปรับ preload ได้ ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง ขนาดจาน สองร้อยสิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลังครับ ทำงานพร้อมๆกัน ยางหน้ายางหลังเท่ากันขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสอง นิ้ว รุ่นที่สองที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ มันคือแฟชั่นสกูตเตอร์ที่ Keeway มีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะโดนใจคนไทย รูปแบบดีไซน์ สไตล์อิตาเลียน ผสมผสานกันระหว่างความคลาสสิกและความโมเดิร์นอย่างลงตัว มันคืองานศิลปะนะครับที่ได้มีการออกแบบด้วยไฟหน้าทรงกลม บังลมโค้งมน มุมมองด้านข้างตัวรถจะเห็นถึงส่วนเว้าส่วนโค้ง ควบคู่ไปกับเส้นสายโครเมียม หลายมุมของตัวรถ ดีไซน์ช่วงท้ายทรงหยดน้ำ ซึ่งมีจุดเด่นที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือ การออกแบบไฟ แอล อี ดี ข้างตัวรถข้างละ เก้า ดวง เวลาวิ่งกลางคืนนั้นจะให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ ชุดไฟหน้าทรงกลม แอล อี ดี สอง ดวงบนล่าง มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ดีไซน์ของบังลมมีความโค้งมนกลมกลืน ซึ่งในกลุ่มของแฟชั่นสกูตเตอร์นั้น เป็นกลุ่มที่มีคนนิยมสูงสุด ดังนั้นการออกแบบ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ ในครั้งนี้ จึงต้องสร้างจุดเด่นที่เหนือกว่าหลายๆจุดด้วยกัน ชุดเรือนไมล์เป็นแบบ แอล ซี ดี สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์ได้เจ็ดสีครับ สำหรับเครื่องยนต์ของมันนั้นเป็นแบบสี่จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด เก้าจุดสอง ต่อ หนึ่ง ให้กำลังสูงสุด แปดจุดสี่สอง แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด แปดจุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ ห้าจุดหก ลิตร น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก กิโลกรัม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังเดี่ยว unit swing ดิสเบรกหน้า ขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ดรัมเบรกหลัง ล้อแม็กหน้าหลังดีไซน์คล้ายคลึงกับล้อแม็กรถยนต์ครับ ยางหน้าหลังขนาดเท่ากันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสอง นิ้ว Keeway มีแผนเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการ ผ่านออนไลน์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงด้วยราคาพิเศษ ห้าร้อย คันแรกก็คือ ห้า หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ Keeway ได้มีการเปิดตัว จี ที สองเจ็ดศูนย์ Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบ และวันนี้ Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นตัวจักรสำคัญในการสร้างยอดขายให้กับ Keeway เพราะว่ามันมีรูปโฉมดีไซน์ และราคาที่คิดว่าจะโดนใจคนไทย มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกัน ส่วน Victoria สองร้อย จะเปิดราคาเท่าไหร่ กลางเดือนมีนาคมครับ เรื่องราวของ Keeway จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ